ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของนางสุภานันท์ สารจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกมอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขตหนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู และมีการประกันคุณภาพในสถานศึกษา ศึกษาวิเคราะห์แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ตามแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ให้สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานบริหาร นำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชนเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ประสานความร่วมมือกับชุมชนเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองในวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ตอนที่ สอง ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย เรื่องกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โรงเรียนบ้านโคกมอน สภาพปัญหาการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การศึกษา จึงจำเป็นต้องพัฒนาในการขับเคลื่อนกระบวนการจัดการเรียนรู้ชุมชนทางวิชาชีพครู วิธีดำเนินการศึกษาสภาพปัจจุบันและสร้างรูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ชุมชนวิชาชีพ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง โรงเรียนบ้านโคกมอนได้รูปแบบการบริหารจัดการเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริม ให้ครูนำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา องค์ประกอบที่ สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนบ้านโคกมอน มีผลการประเมินองค์กร ระดับคุณธรรมต้นแบบ ภายใต้แผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ มีผลสำเร็จของการดำเนินงานกิจกรรม โรงเรียนขนาดเล็กในระดับดีเยี่ยม มีส่วนร่วมในการพัฒนาตามหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ขององค์กร เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ